สวัสดีค่ะ แนวทางหวยฮานอยพิเศษนะคะ งวดประจำวันที่ 20 เดือนเมษายน 2563 นะคะ ผลของงวดวันที่ 19 เดือนเมษายนนะคะ จะเป็นบนนะคะ 3 ตัว 731 แล้วก็ 2 ตัวเป็น 31 นะคะ ส่วนตัวล่างจะเป็น 21 งวดวันที่ 19 นะคะ ไม่ได้ลงให้นะคะ เพราะว่าติดงานนะคะ ก็งานยุ่งมากช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่ม สรุปของงวดวันที่ 20 เดือนเมษากันเลยนะคะ สำหรับงวดวันที่ 20 เดือนเมษา เลขเด่นนะคะ ที่หยิบยกมาให้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย เห็นไหมเอ่ย มีตัวที่ 1 นะคะ มีเลข 4 6 8 9 0 และ 2 นะคะ จับชุดให้เลยนะคะ 2 ตัวบนล่าง 2 ตัวบนล่างนะคะ ที่จับให้สำหรับงวดนี้ ตัวเลขไม่ได้เอามาทั้งหมดนะคะ เป็นการคัดตัวเลขออกมานะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ทั้งหมดนะคะ 2 ตัวบนล่าง 10 ชุดนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อกัน ที่ 3 ตัว ตรงโต๊ดนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดเอาทีหลังนะคะ ท้ายๆคลิปนะ 3 ตัว 3 ตัวตรงตัวทั้งหมด8ชุดนะคะ ตัวเด่นทั้งหมด 6 ชุดนะคะ จะขอตัด เน้นเพิ่มให้อีกสักนิดนึงนะคะ ก็คือ มีเลข 4 แล้วก็เลข 6 นะคะ ที่เน้นๆให้นะ ที่เหลือเป็นตัวรองนะคะ สำหรับ 2 ตัวบนล่าง ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีที่จะ หยิบยกมาให้จะมี 4 6 4 8 8 9 9 0 4 2 9 4 6 0 8 0 8 6 2 9 ตัวที่เรา จะจับ เป็นตัวเด่นให้นะคะสำหรับงวดนี้ก็จะมีประกอบด้วยเลข 4 กับเลข 6 ด้วยนะคะ จะมี 4 6 นะคะ 4 8 4 2 และ 8 6 นะคะสำหรับ ชุด 2 ตัวบนล่างทั้งหมด 4 ชุดนะคะที่เน้นให้ สำหรับ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ ก็จะเป็น 4 6 8 นะคะ แล้วก็ 6 8 9 4 2 6 ประมาณนี้นะคะ 3 ตัวตรงโต๊ะจับชุดให้รอบนี้ 3 ชุดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ 2 ตัวบนล่างแล้วก็ 3 ตัวตรงโต๊ะ ครบแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ ไม่ชอบตัวที่จับให้ก็สามารถจับเองได้นะ ในชุดตัวเด่นของเรานะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ